แรงใจ ที่เยาวชนไทยร่วมจุดไฟกีฬาผลาญยาเสพติด ลานกีฬาต้านยาเสพติดกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ
ขอเชิญผู้สนใจเข้าชมงาน Open House ในโอกาสครบรอบ 50 ปีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชมการปฏิบัติงานจริง การผ่าตัดคลอดบุตรทางหน้าท้อง การผ่าพิสูจน์ศพทางนิติเวช และนิทรรศการทางการแพทย์ ระหว่าง 30 พฤษภาคม ถึง 1 มิถุนายน 2540 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สนใจเข้าชมเป็นหมู่คณะ ติดต่อโทร 564576
ชมข่าวอีกช่วงหนึ่งครับต้นชั่วโมงหน้าครับ
การประกันภัยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ใช้รถ แต่ที่เหนือไปกว่านั้น ก็คือการดูแลให้รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ความชำนาญในการขับขี่ และการเดินทางด้วยความระมัดระวังตลอดเส้นทาง ด้วยความห่วงใย บริษัทประกันคุ้มภัยจำกัดมหาชน อบอุ่นใจ คุ้มภัยคุ้มครองคุณ
จุดกำเนิดแห่งอารยธรรมโลกร่องรอยการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ พบความหลากหลายทุกแง่มุมของประวัติศาสตร์โลกที่จารึกในอารยธรรมล้ำค่าเหล่านี้ได้ ใน ตามรอยอารยธรรม ติดตามชมได้ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 21:30 น.ถึง 22 น.เริ่ม 3 มีนาคมเป็นต้นไป ทางช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์
พบกันใหม่ในเวลา 23 นาฬิกาครับ
การประกันภัยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ใช้รถ แต่ที่เหนือไปกว่านั้น ก็คือการดูแลให้รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ความชำนาญในการขับขี่ และการเดินทางด้วยความระมัดระวังตลอดเส้นทาง ด้วยความห่วงใย บริษัทประกันคุ้มภัยจำกัดมหาชน
เจาะลึกทุกสถานการณ์ไม่พลาดประเด็นข่าวร้อนที่ถูกจับตา เฉียบคมทุกคำถาม ตรงประเด็นทุกคำตอบ กรองสถานการณ์ รายการสนทนาที่ว่าด้วยสังคมเศรษฐกิจการเมืองเจาะลึกทุกมุมมอง โดยบุญยอดสุขทินไทย พิสิทธิ์กฤติการกุล อัญชลีไพรีรัตน์ที่นี่ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง จันทร์ถึงศุกร์ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ เอเชียวิชั่น บางกอกแมสมีเดีย ร่วมเปิดประเด็น